ทางไหนวะเนี่ย อย่าล้มนะ
ชัน สูง อันตรายน่ากลัว แต่เชื่อไหมทุกอย่าง พอผ่านมาแล้วมันมีความสุขมากครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเดินทางกันต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราอยู่บนภูทับเบิก วันนี้เราก็จะเดินทางไปยังจังหวัดเลย จุดหมายก็คือจุดกางเต็นท์นาท่อนแคมป์วิวครับ
เฮ้ย ลงเหวนะเว้ย วิวเขานั่นน่ะ
ก็หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาชมวิวสวยๆบนยอดภูทับเบิก จากนั้นก็รับประทานอาหารเชา
สวยจ้ริง
แล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย แพ็คของครับเตรียมตัวที่จะเดินทางกันต่อเลย วันนี้จะต้องเดินทางไปยังจังหวัดเลย จุดหมายปลายทางก็คือนาท่อนแคมป์วิวเป็นจุดกางเต็นท์ครับ
วันหยุดยาว3 วัน ไม่ไหวลงดีกว่า เพราะว่ารถมันเยอะ ตั้งใจจะขึ้นไปถ่ายรูปกับจุดสูงสุดภูทับเบิกกับป้ายจุดสูงสุด แต่ว่า มีจุดหมายอีก ไม่อยากไปถึงมืด แล้วก็อยากไป จุดที่ตั้งใจที่จะมาจริงๆวันนี้ สวย แต่ห้ามเลยครับ พอเลยไปก็เหวครับ เลยไปก็เปิดชูชีพเลยครับ ร่มชูชีพไง ทิ้งรถเลย พาราไกดิ้ง
ผมลงจากภูทับเบิกมาก็เป็นช่วงเวลาสายๆแล้วเริ่มมีแดดออกแต่ว่าไม่ร้อนนะครับ มันก็มีความสนุกไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าวันนี้เรายังไม่กลับบ้านเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่จังหวัดเลยอีก แต่ว่าขาลงเนี่ยค่อนข้างว่าจะมีรถเยอะครับแล้วก็สวนขึ้นมา ก็ เยอะพอสมควรนะครับขับขี่ก็ต้องระมัดระวังครับ คุณเคยไหม ที่เรากินอาหารประเภทเดิมๆกับข้าวเดิมๆแต่ว่าแค่เปลี่ยนสถานที่และโอกาสในการกิน รสชาติของอาหารนั้นก็อร่อยอร่อยขึ้นมาทันที สำหรับวันนี้กะเพราหมูกรอบไข่ดาวผมซึ่งเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาแต่วันนี้มีความอร่อยอร่อยมากเนื่องจาก เปลี่ยนสถานที่ในการกิน
เอาละครับ ก็เปิดประสบการณ์ใหม่อีกแล้ว ก็ไป ภูเก้าง้อม ไปจังหวัดเลยวัดศรีพลชัย ไป นาท่อมแคมป์วิว ถนนสวยขับสนุกครับ ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยนะ แต่ว่ามัน ไม่รู้สิ มันมีพลังอะ มันคล้ายๆกับแบบว่ามัน alert อะ มันเหมือนมันมี อะดรีนาลีนในร่างกายมันหลั่งนะครับ ทำให้เรา สนุกเรามีความสุข นะคนที่เป็นวัยเด็กอะ โลกมันสนุก ไปหมดไง เพราะมันมีอะไรทำให้มันสนุก แต่พอเราโตแล้วทำงาน มันก็หลายเรื่องเริ่มไม่สนุก ก็ทำให้เราเครียดใช่ไหม ถ้ามาแบบนี้มันสนุกอะครับ ด่านซ้าย 16 โลเลย 95 โล โอ้ย จิ๊บจอย 95 โล
เมื่อเข้าเขตอำเภอด่านซ้ายนะครับ ในช่วงนี้ก็เส้นทางก็จะเป็นการขึ้นเขาแล้วก็จะมีโค้งมาพอให้เราได้เล่นพอ ตื่นเต้นหอมปากหอมคอนะครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย ใช้ความเร็วก็อย่าเยอะไปนักนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวด้วยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหงานเข้าเลยไม่มีใครช่วย
ทางโค้งลาดชันต่อเนื่อง ทุกคนโปรดระมัดระวัง นี่ ต้องจุดนี้ ต้องขอมาถ่ายรูปกับจุดนี้หน่อย เช็ดโด ดี นะแฮวซ้าย ภูเรือขวา เชโด ชิงเหรอเนี่ย ขึ้นไหวไหมเนี่ย ลองดูดิ ไป เฮ้บ เจ็ดโด บ้าไปแล้ว ชันขนาดนี้เลยเหรอ ชันเกินไหมเนี่ย หูยชันดิกเลยอะ บ้าไปแล้วนี่ถนนจริงเหรอ เดี๋ยวก็อันตรายเลย เอาจริงดิ
ถึงแล้วครับ ภูเก้าง้อม สุดยอดเลย
และตอนนี้นะครับ Mission Complete ผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้วภูเก้าง้อม ซึ่งเป็นจุดหมาย ในทริปนี้นะครับ เคยเห็น เพื่อนๆเนี่ยถ่ายใน YouTube หลายช่อง วันนี้ก็มีโอกาส มาเหยียบ ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรามาด้วยวิธีการ วิถี biker นะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้ก็เป็นจุดหมายที่อีกหลายๆคนใฝ่ฝันว่าอยากจะมาสักครั้งในชีวิตครับ
นี่ก็เก็บกันสุดๆ มาได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย เขาเรียกว่าทัวร์อะไรวะ พี่บีบอกทัวร์อะไรสักอย่าง พี่บีอะแบบเร็วอะ ทัวร์ไฟไหม้ <laughs> ทัวร์ไฟไหม้ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ใหม่มา กับทัวร์ไฟไหม้ นะครับ ที่ละนิดที่ละหน่อย
เอาแล้ว นาท่อนแคมป์ ทางเข้าก็เป็นถนน คอนกรีตแล้ว ใช้เข้ามาแล้วเหมือนเคยมา ไม่เคยมานะครับครั้งแรก เอ้ย แอบชันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไร่ นายเดี่ยวแคมปิ้งวิว เราไปนาท่อนไง คำว่านาท่อนน่ะ นาท่อนแคมป์วิวซ้าย เฮ้ย มีลำทรงลำธารด้วยว่ะ ไม่ธรรมดา ไปไหนต่อ ซ้าย อ๋อนี่วัดนะดิ ไม่ใช่เป็นวัดเอาแล้วครับของจริง ใจเย็นนะพี่ ค่อยไปนะ นี่แหละ หนูก็ตรงนี้แหละ อย่านะ หินลอยก็มี เดี๋ยวก็รู้ว่า จะได้กลับไปนอน เพชรบูรณ์หรือเปล่า ไหวไหมเนี่ย อย่านะ ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป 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 โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้อง เราไม่ใช่แอนดูโรไง ยางเราก็ไม่ใช่ไง ค่อยๆไป ค่อยๆไป อีกหน่อย อีกอึดใจ ขออย่ามี ขึ้นทางดินเลย ปึ๊บ กาวเคลียร์แลนโดนท้องโดนพื้นเลย ก็อย่ารีบดิค่อยๆวิ่ง2 นาทีเอง ไปเว้ย CB 500X ในตำนาน กับนาท่อนแคมป์วิว เดี๋ยว กลับไป จะจัด โชกหัวกลับ ซะให้ ไม่กลัวใครเลย ทางไหนวะเนี่ยอย่าล้มนะ เอาเว้ย อย่าดับนะ อย่าดับอย่าล้ม ลุ้น ลุ้น หนักด้วยอ่ะ รถเปล่าๆก็ลำบากแล้วอ่ะ นี่ล้อซะเต็มพิกัดเลยอ่ะ แล้วขาลงมันจะลงได้ไหม ถ้าเบรกล้มแล้วเนี่ยถ้าขาลงอ่ะ พอแล้ว เอาเว้ย เอาเว้ย พี่เอาไง รอด ไม่ได้จองอ่ะโทรมาถามแล้ว พี่ตุ๊ พี่ตุ๊ป่ะ ครับตรงไหนได้ครับ ครับ
เช้านี้ที่นาท่อนแคมป์วิว ครับ ก็ได้เจอทะเลหมอกสมใจ ถือว่าประสบผลสำเร็จกับทริปนี้ ตามล่าหาทะเลหมอก มาเหยียบหมอกที่นาแห้ว เหยียบหมอกที่นาแห้วก็สมใจ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อ ตามหา ทะเลหมอก โซนนู้น โซนนู้น เนี่ยเลยเต็นท์นู้นไปเนี่ย เลยเต็นท์นู้นไปเหยียบหมอกเลยนะครับ วันนี้ก็คุ้มค่าหน่อยกับการตื่นเช้าขึ้นมา ได้เห็นทะเลหมอก สวยมาก ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ มาเก็บ ประสบการณ์ก่อน มาสืบทางก่อน เดี๋ยวครั้งหน้า มาใหม่ จะต้องให้ได้ top view กว่านี้ ที่เป็นจุดที่เรากางเต็นท์พอดีเมื่อคืนเนี่ย นอน ชายขอบนอกๆนะ คือมาช้าไง เพราะว่า มัวแต่ ลงจากภูทับเบิกมาซึ่งรถติดมาก นะครับมาตรงนี้ก็เลย รีบแสงมันจะหมดถ้าไม่รีบเนี่ย และขยันขนของหน่อยเนี่ย เราก็จะได้จุดกลางเต็นท์ที่แบบ เช้ามาก็หมอกไหลเข้าเต็นท์ได้เลยแต่เมื่อคืนนี้ผมไปนอนค่อนข้างจะเป็นชายป่า หน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเป็น มาอาศัยนอนแล้วก็เช้าเราก็เดินหน่อยนึง มาดูอุ้ยตอนนี้หมอกล้อมตัวผมแล้ว ไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะ หมอกมันไหลเข้ามาแล้ว ครับ วันนี้มาเที่ยวกับน้องด้วย อันนี้ผมเข้าใกล้ได้แค่ไหนแค่นี้ฮะ
ได้ไปอีกหน่อย
ได้ครับ
นี่จับได้
อือหือ คุ้มจังเลย เฮ้ยเขาไม่หนีเหรอ เขาไม่หนีเหรอ เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะอยู่กับน้องอ่ะ ดูสิ สุดใจจะเท่า นี่น้อง เฮ้ย <laughs> นี่ น้องอยู่ไหนอะ มองไม่เห็นน้องเลย
ถามว่า
<laughs> นี่เกาะข้างหลังแล้ว เหมือนอะไรอะโจรสลัดเลยอะมีนกแก้วแบบ เป็นเพื่อนอะ <laughs> นี่วางป้ายยาผมปะเนี่ย <laughs> จริงเหรอไปไหนก็เอาไปได้ด้วย
ไปไหนด้วยตลอด
เหรอฮะ
ทิ้งไม่ได้ที่บ้าน
เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันไม่มีคน
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ว่าไง หืม สวัสดี รู้จักคูโรไหมคูโรอ่ะ คูโรเป็นแมวดำผมเลี้ยงคูโรชื่อแมวดำชื่อคูโรครับ ไปเล่นกับคูโรไหมคูโรชอบนกด้วย <laughs> นั่งมองทั้งวันครับอยากได้นก โอเคขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวก็รู้รอดไม่รอดอะ เกียร์ต่ำไว้ เกียร์ต่ำไว้ ใช้เลนลาวเลยเหรอ
แล้วเพื่อนไปไหนหมดแล้วมาคนเดียว
เอาเดียวครับ
เอา
เพื่อนไม่ครบครับ ปล่อยนี่มันบ้า ขับรถมาคนเดียวมอไซค์ไกล
แล้วมาจากไหนครับ
จากบางบัวทองกรุงเทพ นนท์ครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับจุดผ่อนปรน เด็กๆไม่จำเป็นต้องใช้สะพานนะครับ เด็กๆเดินลุยข้ามได้เลย <laughs> อยากเป็นเด็กบ้างจังแต่ผู้ใหญ่ไม่ได้นะครับข้ามไปโดนจับนะฮะ ฝั่งนู้นมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ขณะนี้อยู่บนสะพาน เชื่อมต่อระหว่างไทยลาวนะครับ หมู่บ้าน เมืองแพร่ คลองน้ำเหือง น้ำเหืองเหืองที่แปลว่าเหลืองนั่นแหละ นะครับภาษาพื้นถิ่นเขาบอกว่าน้ำเหืองสีมันเหือง นะฮะแต่มันเหืองไหม มันใสนะวันนี้มันใส นะคือไอ้หนูลูกไอ้หนูเด็กไทยหรือเด็กฝั่งลาวลูก อันนี้ฝั่งไทยใช่ไหมไอ้นี่จะข้ามไปฝั่งลาวใช่ไหมตรงไหน โอ้หนูขาเข้าไปแล้วใช่ไหม แล้วหนูนี่ฝั่งลาวป่ะหนูระวังขาอย่าเข้าไปนะ หนูอยู่ฝั่งไทยนะ อย่าหลุดไปฝั่งลาวนะลูก เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจับนะแล้วคุณพี่เนี่ยเขา ฝั่งลาวหรือฝั่งไทย ฝั่งลาว
นะครับ เด็กๆก็น่ารัก เด็กๆไม่มีไทยไม่มีลาวนะครับ เด็กๆก็ อยากเล่นอะไรก็เล่นนะครับ ไอ้หนู รู้พญานาคหรือเปล่า ฮะไม่ใช่พญานาคเหรอดูดีๆดิ พญานาคหรือไส้เดือนดูดีๆไส้เดือนเหรอมีหงอนเปล่า เฮ้ย <laughs> ระวังอ่ะไส้เดือนนะ
บ้านแสงพา ถึงแล้วนะครับ นี่ โอ้โห จุดนี้เห็นแต่ใน YouTube วัดอยู่ตรงไหน นี่โรงเรียนบ้านแสงพา เมืองกลางหุบเขาครับ เมืองเล็กๆที่น่ารัก ที่มีนางหาบนะ พระที่นี่เขาไม่บิณฑบาตนะครับจะมีนางหาบ เนี่ยพระวัดเนี้ย วัดศรีโพนชัย มาแล้ว ถึงแล้ว ว้าวว้าวว้าว อุ้ย โอ้ แล้วก็มาถึง วัดศรีโพชัย นะครับ เป็นแลนด์มาร์คสุดท้ายสำหรับทริปนี้
หลายคนบอกว่าจุดหมายปลายทางนั้น ถึงแม้ว่าจะมีความสวยงาม แต่ก็ไม่สำคัญเท่ากับ เส้นทางและ การเดินทาง เรื่องราวที่ได้พบเจอในระหว่างการเดินทาง แต่สำหรับผมนั้นก็คิดว่า ถูกครึ่งหนึ่ง สิ่งที่สำคัญนั้นหากเราไม่มีจุดหมายปลายทางแล้ว เราจะไม่คิดที่จะออกจากบ้าน เราจะไม่มีเป้าหมาย เราจะไม่มีหมุดหมายว่าเราจะเดินทางไปไหน ซึ่งสองอย่างนี้ถ้ามาผสมกันแล้ว และเราได้เดินทางไปถึงยังจุดหมายที่เรามีความตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นนั้น ผมคิดว่ามันจะเป็นความสุขที่ผสมกันได้อย่างกลมกลืน และมันก็จะเป็นความสุขที่แบบว่า อธิบายให้ฟังนั้น ค่อนข้างยาก นอกจากคนที่ได้มาประสบเจอด้วยตัวเอง ได้มีการเดินทาง ได้พบจุดหมายปลายทางด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะเข้าใจความรู้สึกแบบนี้ ซึ่งในครั้งนี้มันก็ ตอบข้อข้องใจของผมแล้วว่า ในการเดินทางแต่ละครั้งนั้นมีความเหมือนหรือแตกต่างกัน หรือมีความตื่นเต้น แค่ไหน
ก็มาถึงละวัดศรีโพชัย เป็นจุดหมาย สุดท้ายของทริปนี้นะครับ ก็มาถึงได้จริงๆ ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจากนนทบุรีบางบัวทองนะครับ หรือก็กรุงเทพแหละใกล้ๆกัน เพื่อมาวัดศรีโพชัยดูใน YouTube มานานแล้วนะครับ เป็นวัดที่สวยมาก ก็รู้สึกสนุกกับทริปนี้ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ได้ขับรถ กลัว ลุ้น ร้อน ต้องวางแผน กางเต็นท์ เก็บของ เส้นทางที่ไม่เคยมา ไม่เคยคุ้นชิน กับไหล่เขากับภูเขาคดเคี้ยว ชัน สูง อันตรายน่ากลัว แต่เชื่อไหมทุกอย่าง พอผ่านมาแล้วมันมีความสุขมากครับ ได้ทำอะไรแบบนี้มันรู้สึกสนุกเหมือนได้กลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งที่ชอบขี่จักรยาน BMX เล่นกับเพื่อน แต่อันนี้เราโตขึ้น ของเล่นเราแค่เปลี่ยนไป ก็มาคนเดียวรู้สึกดีครับ เพราะว่าไม่ต้องมีใครมารอเราเนาะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากคบคนอื่นนะ หรือว่าเพื่อนไม่คบนะ แต่ว่าเราก็อยากทำอะไรที่แบบชิลๆลอยๆนะครับ อยากไปก็ไป อยากรอก็รอ อยากหยุดก็หยุดนะครับ โอ้โห สวยมาก วิวข้างหน้าผม แค่ตรงนี้ก็รู้สึกฟินแล้วอะ รู้สึกว่าเจอแดดก็ไม่กลัว นอนน้อยก็ไม่รู้สึกว่าง่วงนอนนะครับ กินน้อยก็ไม่รู้สึกหิว มัน alert ไปหมดอะ เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมความสุขมันทำให้คนอยู่ได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวทริปนี้ก็น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่กับทริปหน้า กับการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว สไตล์แบบ biker ด้วย สไตล์แคมป์ด้วยนะครับ ซัดกันยาวๆ โอเค ก็ยังไงก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ จุ๊บๆ นั่นแหละ <laughs> บ๊ายบาย
วัดศรีโพชัย วัดเก่าแก่อายุหลักหลายร้อยปี ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขา และมีกลิ่นอายของศิลปะล้านช้าง แวดล้อมด้วยธรรมชาติที่งดงามบริสุทธิ์ รอการมาเยือนของผู้คน
ผมเองก็ไม่ค่อยชินกับการเข้าวัดไหว้พระ แต่ในทางกลับกัน ผมกลับชอบเข้าวัด เพื่อไปเที่ยวชมกับศิลปะ กับวิถีชีวิต วิถีศรัทธาของผู้คนที่มีกับศาสนามากกว่า
อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้ ผมจึงชอบวัดที่ดูเก่าแก่ โบราณ และมีกลิ่นอายของความเป็นชาวบ้าน ความเป็นชนบท และกลิ่นอายของความเป็นดั้งเดิม
ขับมอไซค์มาคนเดียว ต้องกี่โล 600-700 โล โคตรเหนื่อยเลย แต่โคตรมีความสุขเลยใช่ไหม สุดยอด ไป ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้พระคุ้มครองนะครับ ขอให้ความไม่ประมาทคุ้มครอง และขอให้สติกับสมรรถนะของรถและสมรรถนะของร่างกายคุ้มครองด้วยครับ